รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ Davinci เกมถอดรหัสวันนี้เราจะมาสนุกกันต่อกับคู่ระหว่างคุณตูและคุณปอที่เพิ่งจะสู้กันได้แค่หนึ่งรหัสภาพเท่านั้นเอาเป็นว่าไปชมความสนุกกันต่อเลยครับ
มีห้าพยางค์ครับ เพราะฉะนั้นนับนิ้วก่อนตอบด้วยนะฮะห้าพยางค์รหัสภาพ มาครับ
โอ้โห
โอ้โห พี่ปอมั่นใจมากนะฮะ และพี่ปอก็หันไปตอบใส่หน้าพี่ตู่ว่า
กระดูกคนละเบอร์
กระดูกคนละเบอร์นะฮะคำตอบนั้นถูกต้อง สุดยอดได้ตอบด้วยได้หยามด้วยไปในตัว
ใช่ครับผม
นะฮะภาพแรกคือกระดูกครับ
ครับ
ภาพที่สองนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยทำไมโทรไม่ติดสงสัยกดผิด กดผิดเบอร์นะฮะก็คือคนละเบอร์นั่นเองนะครับรวมเป็นกระดูกคนละเบอร์นะครับคะแนนกลับมาเสมอกันแล้วครับ
อ่า ครับ
ห้าพัน คะแนนเท่ากัน มาแล้วนะฮะจุดวัดใจมาถึง
ยังเด๋ออยู่เลยอ่ะดูของปะเนี่ย
ฮะ
ยังดูเด๋อยังยังแปลอะไรไม่ออกอยากคบคนเหล่านี้ไว้เป็นเพื่อนจังเลยอ่ะ
อ๋อยังยังแบบค่อยๆต้องดูบ่อยๆครับถ้าดูบ่อยๆจะรู้วิธีการถอดรหัส
ดูบ่อยๆมันสมอง มันสมองเราต้องฉลาดกว่านี้ปิงปองเนี่ยแจ็คคือแจ็คหนักนะนะปิงปองหนักกว่าแจ็คไม่ได้นะ
อืม
เข้าใจป่ะ
โอเค ข้อต่อไปนี้นะครับผมพี่ตู่จะเป็นคนเรียกนะฮะ
ครับผม
คะแนนเรามี ห้าพัน เท่ากัน ขึ้นอยู่กับพี่ตู่ครับมีคนละ ห้าพัน เรียกเท่าไหร่ดี
ไม่นะตู่ สองพันพอ
สองพันก่อนค่ะ
สองพัน อ่าโอเคได้นะครับตรงกลางจะอยู่ที่สี่พันคะแนนนะครับ
อยากเอาสามพัน
ใครได้ข้อนี้ถือว่าได้เปรียบพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าคะแนนจะขึ้นนำเป็น เจ็ดพัน คะแนนทันทีนะฮะ กับรหัสภาพนี้ครับที่มีสองพยางค์ และเป็นคำผวนครับ สองพยางค์คำผวนรหัสภาพมา นี่อุ้ยโอ้โหพี่ตู่นะดึงมือกลับแต่พี่ปอนะฮะตอบว่า
กังหัน
กังหันนะครับคำตอบนั้น ถูกต้องครับ เข้าใจไหมครับพี่ปิงปองทำไม ภาพแรกคือปืนหรือว่ากันนะครับภาพที่สองคือ
กัน กะหัง
กระหังแต่ไม่เอา
ไม่เอากะ
กระเหลือแค่หังครับกันหังกังหันนะครับพี่ปอได้ไป
อ๋อ
สี่พัน เป็น เจ็ดพัน ต่อ สามพัน คะแนนนะครับตอนนี้และพี่ตู่ครับเรียกต่อเลยนะฮะเหลือ สามพัน เรียกกี่คะแนนดี
สองพันค่ะ
สองพัน นะครับผม
เอ
ตรงกลางข้อนี้จะอยู่ที่ สี่พัน คะแนนนะฮะกับรหัสภาพนี้ครับ สองพยางค์ สองพยางค์นะฮะ พี่ตู่ถ้าตอบถูกกลับมาเสมอนะครับ รหัสภาพมา โอ้โหมาแล้วนะครับและพี่ตู่นะครับตอบว่า
เอ่อกินกินยา
ยังไม่ใช่นะครับ ไม่มีใคร steal ด้วยนะฮะตอนนี้ หมดเวลา steal ครับฟังคำใบ้ให้ดีนะครับภาพแรกนะฮะ กินเรียกอีกอย่างว่าอะไรครับ นะฮะ และภาพที่สองครับ ที่เห็นอยู่นะฮะ คืออะไรครับ เวลาวิงเวียน และสุดท้ายไม่เอาคำนั้นครับ กดแล้วนะฮะ พี่ปอกดแล้วนะครับถ้าตอบถูกได้ สี่พัน ตอบว่า
ทายาท
ทายาทนะครับ
ใช่ไหม
ถูกต้องครับโอ้โห โอ้ เวลาเนี่ยคือเสี้ยววิเลยนะครับเกือบหมดนะฮะกดทันตอบถูกต่างหาก ภาพแรกคือทานตัดนอหนูเหลือทาครับยาดมตัดมอม้าเหลือญาติครับ ทายาทนะฮะเพราะฉะนั้นพี่ปอได้ไปอีก สี่พัน คะแนน
รอด
เอาละครับตอนนี้นะฮะคะแนนนะครับพี่ปอนำเป็น เก้าพัน ต่อ หนึ่งพัน คะแนนนะครับและพี่ตู่ครับต้องลงตรงกลางมาในข้อนี้เท่าที่มีอยู่ก็คือ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ตรงกลางเป็น สองพัน กับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ สองพยางค์รหัสภาพมาครับ มีคนซิลนะครับพี่เต้ยเต้ยนะครับ ฟังคำใบ้นะครับฟังให้ดีนะฮะ ภาพแรกครับ เห็นหน้าอกเลยฮะ เสื้อมันทำไมครับ เห็นหน้าอกเลยฮะเกือบเห็นสะดือแล้วครับเสื้อมันทำไมฮะ
ภาพที่สอง เด็กกำลังทำอะไรครับ
โอ้โหกดแล้วนะครับพี่ปอพี่ปอลองวัดดวงดูนะฮะและพี่ปอตอบว่า
โชว์ไว้
โชว์ไหว้นะครับ ยังไม่ใช่นะครับ เหลือสามวิครับพี่ตู่ลองกดดูฮะ
เอา
กดแล้วนะฮะ และพี่ตู่นะฮะ ตอบว่า
เปลือยว่าย
เปลือยไหว้นะครับ ยังไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิทธิ์การตอบนะครับไปอยู่ที่พี่เต้ยเต้ยอีกแล้วโอ้โห ตอบมาครับข้อนี้
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ครับผม
ขอตอบเลยนะคะ
ว่า
แหวกว่ายค่ะ
แหวกว่ายนะครับได้ไปอีก สองพัน บา
เย
ท
้
เสื้อมันแหวกนะครับเสื้อแหวกอกนะครับผมที่ผมบอกโอ้โหเห็นหน้าอกเลยเพราะเสื้อมันแหวกนะครับภาพหลังคือเด็กเขาว่าย
ครับ ครับ
นะฮะก็เลยเป็นแหวกว่ายนั่นเองเก่งมากเลยนะครับพี่เต้ยเต้ยนะฮะ
เคยมีคนได้อันนี้ถึงประมาณไหนอะที่แบบเคยมาแล้วแบบลดสุดอะ
ผมว่าเนี่ยพี่เต้ยเต้ยน่าจะเยอะสุดแล้วนะที่ steal ได้หมื่นสี่เนี่ย
ประมาณนั้นประมาณหมื่นกว่าอะไรเงี้ยครับได้กลับบ้านไปแต่หักภาษีแล้วเหลือ
ถูกต้อง
สองพัน ครับ
จริง จริง
รายการเราหักแพงนิดนึง
เดี๋ยวกันหักภาษีหรือเปย์ผู้ชายข้างในนี้ค่ะ
happy
<laughs> หยอกหยอกหยอกได้กลับไปตามนั้นครับผม
โอเคนะฮะพี่ตู่ตอนนี้คะแนนหมดแล้วครับไม่เป็นไรนะครับพี่ตู่ตอนนี้ steal ไป สองพัน ยังมีโอกาส steal อยู่นะครับและผู้ที่ผ่านสู่รอบต่อไปนะครับได้แก่พี่ปอ สุดยอด คู่ต่อไปนะครับไม่ต้องแรนดอมแล้วนะฮะเพราะเหลือเพียงสองท่านนะครับผมเพราะฉะนั้นเชิญด้านล่างกันนะครับพี่ขนมเค้กพี่หนึ่ง
เข้ารอบไปแล้วสามท่านด้วยกันครับเหลืออีกเพียงหนึ่งที่นั่งเท่านั้นแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาชมคู่สุดท้ายระหว่างคุณขนมเค้กและคุณหนึ่งสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที เอส ยี่สิบหก Organic Progress รีวองซอยเกิดจากนมถั่วเหลือง
เอาละครับเหลืออีกเพียงโควต้าเดียวนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครที่จะตามพี่บอยพี่พิมพ์นะครับแล้วก็พี่ปอนะฮะเข้ารอบสี่คนสุดท้ายไปนะครับตอนนี้ขอเสียงให้พี่หนึ่งพี่ขนมเค้ก เริ่มต้นทั้งคู่ครับจะมีคะแนนสะสมคนละ ห้าพัน คะแนนนะครับข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ หนึ่งพัน คะแนนครับ รหัสภาพแรกนี้มีมูลค่า สองพัน คะแนนกับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมาครับ มีคนซีลนะครับพี่เต้เต้ยนะฮะ กดแล้วนะครับพี่หนึ่งและพี่หนึ่งครับตอบว่า
กังวลครับ
กังวลนะครับถูกต้อง ข้อนี้ไม่ยากมากนะครับภาพแรกเนี่ยก็คือเป็นศิลปะการต่อสู้นะฮะที่เรียกว่ากังฟูนั่นเองนะครับแต่ภาพที่สองครับไม่เอาหัวฟูเหลือแค่กังนะฮะส่วนภาพที่สามเรียกว่าการดวลนั่นเองนะครับผมแต่ไม่เอาดอเด็กครับเหลือแค่วนเลยเป็นกังวลครับ สองพัน แรกครับพี่หนึ่งได้ไป พี่ขนมเค้กตอนนี้มี สี่พัน
ค่ะ
นะครับมี สี่พัน นะฮะเรียกที่กี่คะแนนดีครับ
อันเดียวก่อน สองพันค่ะ
สองพัน
โอเค
นะครับ ตรงกลางจะอยู่ที่ สี่พัน คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี สองพยางค์ครับ สองพยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา หมดแล้วนะครับ และพี่หนึ่งนะครับตอบว่า
สามารถ
ถูกต้องครับ
สุดยอดจริง
เก่งมากๆภาพแรกคือสามนะครับภาพที่สองคุณอาเนี่ยคือสระอา
ครับ
นะฮะสุดท้ายคือรถอิซูซุก็คือคำว่ารถนั่นเอง เขียนชนกันครับจะอ่านว่าสามารถ
สามารถ ผมอ่านอย่างนี้ผมอ่านอย่างนี้ก็ได้คุณอ่านว่าอะไร สามารถป่ะ
ปลาสามรส
ไปกันใหญ่
ไปกันใหญ่แล้ว คุณเคยอ่านป่ะตอนสมัยเด็กๆอ่ะสามารถ
ไม่เคยฮะเพราะว่าผมแบบมีระดับสติปัญญาที่ค่อนข้างดี นะฮะโอเคนะครับพี่หนึ่งก็จะได้ไปอีก สี่พัน คะแนน เป็น แปดพัน ต่อ สองพัน นะครับพี่ขนมเค้กฮะตอนนี้เหลือ สองพัน ครับจะแบ่งเล่นหรือจะใส่หมดครับหนึ่งหรือ สองพัน ดี
เอาคืนเอาคืน
เอาพันเดียวก่อนค่ะ
เอาพันเดียวก่อนนะฮะ
พันเดียวก่อนนะครับ
ตรงกลางอยู่ที่ สองพัน นะครับ ตอนนี้ถ้าพี่ขนมเค้กได้ข้อนี้กลับมานะฮะจะไล่มาเป็น สามพัน นะครับแต่ถ้าพี่หนึ่งได้อีก สองพัน จะทิ้งห่างทันทีนะครับเป็น เก้าพัน ต่อ หนึ่งพัน คะแนนกับรหัสภาพที่มีสามพยางค์ สามพยางค์รหัสภาพมาครับ เป็นคำผวนนะครับ สามพยางค์คำผวนฮะ อย่าลืมนะครับเป็นคำผวนนะครับ และมีคนซีลฮะตอนนี้
ฟังคำใบ้จากพี่บอยครับ
ภาพแรก ภาพสองภาพสามเขาทำอะไรอยู่ฮะ จำนวนเป็นยังไงครับจำนวนมัน โอ้ยนี่ได้ได้แล้วนะฮะ และภาพสุดท้ายครับ เป็นอุปกรณ์ เก็บความจำในคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเรียกว่าอะไรครับ
เป็นคำผวนนะครับ
ฟังใหม่นะฮะภาพแรกภาพสองภาพสามนะครับผม ทำอะไรอยู่และจำนวนเป็นยังไงฮะ
กดไหม
ไม่มีคนกด
โอ้โหไม่กดนะครับ
นะฮะแน่นอนนะครับสิทธิ์การตอบไปอยู่ที่คุณพิมพ์คุณพิมพ์ครับ
เอาสิ
สะสมเงินไปบ้างหรือยังฮะ
ยังค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็น สองพัน แรกของคุณนะครับคุณพิมพ์ครับตอบว่า
ทฤษฎีค่ะ
ถูกต้องครับ ได้ไป สองพัน นะฮะ
ปิงปองเหรอ
คุณปิงปองคุณได้เหรอข้อนี้
ฮะ
คุณได้ไหมข้อนี้จริงๆ
คุณจะตอบว่าอะไร
เกือบ เกือบถึงเขาแล้วแต่ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อเหรออ่าไหนคุณลองคุณลองคุณได้อะไร
มันสะสามอัน
ครับผม
สามสดิษ
สามสนิทเป็น
ซิดสดับ
มันมีไหมอะคำเนี้ย
เอา
ยากว่ะภาษาไม่ได้
แต่ว่าความจริงแล้วคุณมาแบบ ถูกทางเหมือนกันนะ
เออสามสดิษ
ความจริงแล้วเนี่ยมันคือมีสะสามอันใช่ไหมฮะ
ครับ
มันคือทรี ทรีสะครับผมทรีสะแล้วก็ดิสทีสดิสนะครับทฤษฎีนั่นเองนะฮะแน่นอน สองพัน นี้ไม่มีใครได้ไปครับแต่ไปอยู่ที่คุณพิมพ์ เฮ้ยนี่เขามีแววนะคุณแจ็คคุณจะไปสู้กับเขาเนี่ย
มีแววมีแวว เดี๋ยวเจอกันปิงปอง
เอานะฮะ ตอนนี้คะแนนครับพี่ขนมเค้กเหลือ หนึ่งพัน
ค่ะ
พี่หนึ่งมี เจ็ดพัน นะครับข้อต่อไปนี้ครับมูลค่าตรงกลางอยู่ที่ สองพัน คะแนนนะฮะและพี่ขนมเค้กต้องตอบให้ถูกคนนั้นเพื่ออยู่ต่อนะครับ
ค่ะ
กับรหัสภาพที่มี หนึ่งพยางค์ครับ หนึ่งพยางค์นะฮะรหัสภาพ มา
มาถอดรหัสภาพหนึ่งพยางค์กันบ้างครับและจะเป็นคำว่าอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเฉลยพร้อมกัน สนับสนุนโดยโอวันติน Haier Air Conditioning เครื่องดื่มลิโพ
หนึ่งพยางค์ครับ หนึ่งพยางค์นะฮะรหัสภาพ มา กดแล้วฮะโอ้โหถ้าตอบถูกเข้ารอบไปเลยนะครับและพี่หนึ่งตอบว่า
โอ้โห
กรี๊ด
กรี๊ดนะครับ
กรี๊ด
เข้ารอบไปครับ โอ้โห ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยนะครับผมพี่ขนมเค้กนะฮะ ยุไม่ขึ้น นะฮะมาดูเฉลยนะครับภาพแรกคือกอไก่ภาพที่สองคือรีดนะครับและมาเอ่อตรงที่เลขเจ็ดนะครับซึ่งเขียนเหมือนกับไม้ตรี
ครับ
นะฮะก็จะเป็น กรีดนะครับผมแน่นอนผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นคนสุดท้ายนะครับขอเสียงให้พี่หนึ่ง อ้าว แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพักกัน
ครับ
ก็เรียบเจย
เห็นเขาบอกคู่นี้เขาอยากจะสะสางกันมากเลย
ตอนแรกเปิดรายการมาผมก็รักเขาเหมือนเป็นภรรยาคนหนึ่งตอนนี้ผมเริ่มไม่ชอบขี้หน้าเขาแล้ว คุณเจอผมไหมล่ะสักข้อหนึ่ง
ลองดูสิไอ้ผัวเวน
ฮะ <laughs> ลองดูผัวเวรเหรอ
เออ
มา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 นี่เลย
อ้าวมาแล้วมาแล้วฮะโอ้โห บิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์
หุ่นเขาเนี่ย
อ่า
เหมือนดาราฮอลลีวูดคนหนึ่ง
อ่าอ่า
ถ้าเขามีการแต่งหน้าแต่งอะไรเงี้ยครับคุณเคยดูเรื่องเฮลบอยไหมครับเอาน้ำแดงทาหน้าคุณสักนิดหนึ่ง คุณกล้าหรือเปล่า
แต่คุณก็เหมือนฮอลลีวูดคนหนึ่งคือไอเดอะฮัก
โอ้โหมีชื่อขึ้นด้วยมีชื่อขึ้นด้วย
เฮ้ย
เริ่มต้นนะฮะทั้งคู่จะมีคะแนนนะครับผม
นี่ตื่นเต้นเว้ย
สะสมเริ่มต้นคนละ สามหมื่นคะแนนครับ
มึงได้จริงเปล่า
ได้จริงได้จริง
เอ้ย
ผมสามหมื่นเลยครับ
เฮ้ย ข้อนี้ตรงกลางนะครับมีมูลค่าอยู่ที่หกหมื่น
กระจอก
เฮ้ย
ถมไปที่สี่เลยพี่
เฮ้ย มีแค่นี้มีแค่สามหมื่น แข่งกันเลยนะฮะข้อนี้นะครับเดิมพันกันที่ หกหมื่นคะแนนนะฮะและบทลงโทษนะครับผม กับรหัสภาพที่มี
อีดา
สามพยางค์ครับ สามพยางค์นะฮะถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ กดแล้วครับ คุณอิงปองกดแล้วนะฮะและคุณอิงปองตอบว่า
กำแขกปี
โง่มากครับ
เป็นไปได้ไง
ยังไม่ใช่นะฮะ
เฮ้ยทีมงานโหมันจะเป็นคำไหนได้มือกำอะไรกำ
มาแล้วนะฮะคุณแจ็คกดแล้วครับและคุณแจ็คครับ คุณแจ็คตอบว่า
บีบบังคับครับ บีบบังคับมันแน่น
บีบบังคับนะครับยังไม่ใช่นะครับผม เพราะว่า มีมีแค่สามพยางค์นะฮะคุณแจ็คตอบมาสี่พยางค์นะฮะบีบบังคับครับนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณปิงปองครับกดแล้วครับ คุณปิงปองกดแล้วฮะ คุณปิงปองครับ คุณปิงปองตอบว่า
ตอบค่ะ
ตอบว่า
บีบบังคับ
บีบบังคับถูกต้อง
ไอ้ โอ้ย
โอ้โห
ไอ้ผับเผารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเคยสังเกตบ้างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว กูตรงนะ ไม่โกรธนะพิธีกรก็ซื้อ
เอ้า
เดี๋ยว
ก็คุณบอกบีบบังคับครับอย่างเงี้ย
บีบบังคับครับ
บีบบังคับครับ
คือผมเป็นคนเรียบร้อยผมตอบคุณว่าบีบบังคับครับ
อ้าว ผมไม่รู้ผมก็ตอบตอบบอกสามพยางค์
มัน
คุณต้องตอบว่าอะไรอ่ะใช่ไหมมามาบีบบังคับครับอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
และ
ไม่ได้
สี่พยางค์ไงและผู้ที่ชนะในรอบนี้ครับผมคุณปิงปอง
แม่คุณแจ็คก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายครับแต่บทลงโทษนั้นขอเก็บเอาไว้หลังจากรู้ว่าโอเวอร์ไซส์คนใดที่จะเป็นแชมป์ครับแต่วันนี้หมดเวลาของดาวินชีแล้วเหรอครับกลับมาชมความสนุกแบบนี้ได้ใหม่เวลาเดิมห้าโมงเย็นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ